โดนแล้วครับโดนอยู่ไหมอยู่ไหมอยู่ไหมครับ ยังอยู่นะครับ ไซส์สวยครับตัวนี้ไซส์สวย ได้เลย หาที่ชัดๆหน่อย อ้วนตับ นะครับไม่พลาด มีถือบายเสริม กัดแน่นอน นะครับ นี่ใสสวยด้วย กำลังดี อ้วนท้วนสมบูรณ์ นะครับ อุ้ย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  ดุด้วย อุ้ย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 ง้าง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  จะงับมือผมไหมเนี่ย สวยงาม นะครับเต็มมุมปาก เทอร์ไบ Power 4นะครับอันนี้เหลือง กบนี่ก็กบยางนี่ก็ซื้อมาจาก Shopee ตัวไม่เท่าไหร่ เหยื่อเล็กเหยื่อใหญ่เหยื่อน้อยเหยื่อถูกเหยื่อแพง ใส่เทอร์ไบ Power 4แจ่มแน่นอน โอเคครับ ปลดยากไหมดูสิปลดยากไหม โอ้โหได้เลือดเลยครับ ฟันคมจริงๆ เนี่ยครับน้องๆหนูๆดูไว้นะครับก็ ควรจะมี gripper หรือว่าระวังในการปลดนิดนึงอันนี้จับปากเมื่อกี้ประมาทไปหน่อย โอเค ไม่เป็นไร เราหาอะไรมาลองเคี่ยวมันหน่อยนึง โอเค อันนี้ทะลุเบ้าตา ตัวนี้คงจะ ต้อง ทำเมนูเด็ดๆสักเมนูหนึ่ง นะครับ